ตัวแทนนักเรียน 100 คนเดินเท้าไปร่วมขบวนรณรงค์ในหัวข้อวินัยจราจรในตัวเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่เวลา 7:30 น.จากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ผ่านแจ่งศรีภูมิถึงโข่งประตูท่าแพ เอาละครับ ที่สดจากแจ่งศรีภูมินะครับที่มีการเดินจิตอาสากันนะครับระหว่างโรงเรียนซึ่งนี้เป็นภาพนะครับเห็นไหมครับเพราะเราเดินขบวนไปแล้วครับ เราไปติดตามกันเลยครับ ขณะนี้ผมจิรายุละอ่อนอยู่ที่ณวัดชัยศรีภูมินะครับเรามา ทราบถึงความรู้สึกของผู้ที่ร่วมขบวนจิตอาสากันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างกับการเดินขบวนจิตอาสาในครั้งนี้ครับ
เหนื่อยมากครับ แต่ก็ดีครับ ที่ได้มา ร่วมจิตอาสากับเพื่อนๆครับ ครับ
แล้วจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดของโครงการนี้คืออะไรครับ
อยากให้เชียงใหม่ สะอาดครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคณะหนึ่งในคณะกรรมการนักเรียนนะครับเรามาลองสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของเขาบ้างดีกว่านะครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับคุณก้านรงค์ครับ
รู้สึก จิตใจเบิกบานครับได้มาทำความสะอาดครับ เมืองเชียงใหม่ครับ
แล้วรู้สึกดีใจไหมครับที่มากับเดินขบวนในครั้งนี้ครับ
รู้สึกดีใจครับ รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าเป็นการทำด้วยจิตใจของเราเองครับ
ผมก็อยู่กับมิสเตอร์เชียงใหม่นะครับเรามาลองสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของเขาด้วยครับว่าเขารู้สึกยังไงกับโครงการจิตอาสาครั้งนี้ครับ
ครับก็สำหรับโครงการจิตอาสานะครับของเชียงใหม่นะครับ เราก็จะไปพัฒนากัน รอบๆจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยแบ่งพื้นที่กันนะครับ ก็สำหรับจิต อาสานี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่เยาวชนเราจะต้องมาช่วยกันพัฒนาครับ
และตอนนี้นะครับเราลองมาถามความรู้สึกกับผู้หญิงบ้างกันนะครับว่ารู้สึกยังไงกับโครงการจิตอาสาในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็อยากให้จัดกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นนะคะ เพื่อเมืองเชียงใหม่ที่น่าอยู่ค่ะ
แล้วรู้สึกดีใจไหมครับที่ได้มาร่วมโครงการครั้งนี้ครับ
ก็ดีใจนะคะ คนเชียงเกิดมาเป็นคนเชียงใหม่ทั้งที น่าจะมาช่วยกัน รักษาความสะอาดของเมืองค่ะ
ครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึก ในหน้าวัดชัยศรีภูมินะครับผมจิรยุทธ์อ่อนสดจากวัดชัยศรีภูมิครับ ตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนวชิรวิทย์มัธยม ปรินซ์รอยัลวิทยาลัยและดาราวิทยาลัยเข้าร่วมขบวนในหัวข้อวินัยจราจรในตัวเมืองเชียงใหม่กับโรงเรียนของเรา วงโยธวาทิตจากโรงเรียนวชิรวิทย์ฝ่ายมัธยมนำขบวนในหัวข้อวินัยจราจรในตัวเมืองเชียงใหม่ มิสเตอร์เชียงใหม่ร่วมถือป้ายนำขบวนรณรงค์วินัยจราจรในตัวเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่บริเวณแจ่งศรีภูมิตามด้วยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนวัชรวิทย์ฝ่ายมัธยมนักเรียนโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่นักเรียนโรงเรียนปริสลอยวิทยาลัยนักเรียนโรงเรียนวัชรวิทย์ฝ่ายมัธยมและนักเรียนโรงเรียนดาราวิทยาลัย ขณะนี้นะครับผมอยู่กับขบวนจิตอาสาของโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาวชิรวิทย์ปรินซ์รอยัลแล้วก็ดาราวิทยาลัยนะครับ ที่เรามุ่งสู่เป็นประตูท่าแพนะครับนี่นะครับคือขบวนจิตอาสาของพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผ่านไปเมื่อกี้คือวงดุริยางค์ของโรงเรียนวชิรวิทย์นะครับและที่มาถึงนี่คือขบวนของเรานะครับโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่นะครับ ซึ่งดูนะครับแต่ละคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันมากเลยนะครับดูดิครับ แต่ละคนมาด้วยความเต็มใจทั้งนั้นเลย มือหนึ่งถือขนมมือหนึ่งถือขวดน้ำกันช่างมีความสุขอะไรเช่นนี้ และที่กำลังจะมาถึงนี่คือขบวน ของ ป้ายรณรงค์การ ขับไม่โทรนะครับของโรงเรียนเรานะครับ แต่ละคนถือป้ายถือขวดน้ำถือไม้กวาดครับถือครีมคีบครับ ครับหน้าตาคุ้นๆกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่กับประธานโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่นะครับนั่นคือเพื่อนผมนะครับอภิชัยใจจิตนะครับตอนนี้ผมอยากทราบถึงความรู้สึกตอนนี้ครับว่ารู้สึกยังไงครับ
ครับสนุกมากครับสนุกมากเลยครับได้เดินขบวนตั้งแต่แจ่งสีภูมิแล้วมาถึงท่าแพนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่ก็ดีนะครับที่ได้มาช่วยรณรงค์ให้ชาวเชียงใหม่รู้จัก ใช้กฎจราจรในเมืองเชียงใหม่ครับรู้สึกว่าได้ผลตอบรับดีมากขึ้นครับ
ดีใจไหมครับที่เห็นนักเรียนมาเดินขบวนกันเยอะแยะขนาดนี้ครับ
ดีใจครับเพราะว่าจะได้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนจะได้สามัคคีกันนะครับ
ครับแล้วต่อไปจะมีกิจกรรมอะไรต่อไปครับ
กิจกรรมต่อไปที่จะเป็นให้ผู้ว่ามาเปิดพิธีครับ แล้วก็พอเปิดพิธีเสร็จแล้วรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะเดินกลับรณรงค์โดยจะมีรถดับเพลิงแล้วก็รถขยะตามเรามาครับ
ครับขอบคุณครับ และตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่กับประธานโรงเรียนปิสลอยนะครับ ครับไม่ทราบว่าตรงนี้รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่อย่างนี้ค่ะ
และรู้สึกดีใจไหมครับที่เห็นทุกคนมาร่วมขบวนกันเยอะแยะขนาดนี้ครับ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าพลังเยาวชนค่ะ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ของโรงเรียนเราค่ะ
ครับขอบคุณครับ โรงเรียนวชิรวิทย์ฝ่ายมัธยมนะครับไม่ทราบว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับโครงการครั้งนี้ครับ
อ๋อครับที่เรามารณรงค์วันนี้นะครับ เพื่อที่จะปลูกจิตสำนึกครับ เรื่องจราจรนะครับ การขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ไม่รู้กฎจราจรกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยครับ เกิดขึ้นทุกวันนะครับ
ครับแล้วไม่ทราบว่ารู้สึกดีใจไหมครับที่เห็นทุกโรงเรียนมาร่วมกันเยอะขนาดนี้ครับ
ดีใจมากครับที่โรงเรียนเนี่ยช่วยกันรณรงค์เรื่องจราจรขับขี่ปลอดภัยเนี่ยครับ ดีใจมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ และตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับประธานโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงครับ
ก็ตอนนี้ครับก็เป็นการเดินขบวนเกี่ยวกับเรื่องจราจรครับ เราก็จะปลูกฝังให้ผู้ที่ผ่านไปมานี่มีวินัยในการจราจรโดยใช้เสียงจากน้องๆ เป็นเสียงใสที่จะบอกให้ผู้ใหญ่รับทราบครับผม ตอนนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของในงานวันนี้ครับ
แล้วรู้สึกดีใจไหมครับที่เห็นทุกโรงเรียนมาเยอะแยะขนาดนี้ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งงานอีกหนึ่งงานที่รวบรวมนักเรียนจากเขตหนึ่งมาทำงานร่วมกันรู้สึกวันนี้รู้สึกเห็นแล้วก็รู้สึก ดีใจมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ และที่ทุกคนเห็นในขณะนี้คือขบวนที่มาจากวัดพระสิงห์ครับซึ่งมีโรงเรียนยุพราชวัฒโนหอพระและโรงเรียนเมตตาศึกษานะครับ ซึ่งเน้นเป็นแบบไทยๆนะครับดูครับมีการใส่นกกินกะลานะครับ มีขบวนคล้องกองยาวนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันมากเลยนะครับ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว ทุกคนก็ยัง ดีใจที่ได้มาร่วมโครงการนี้นะครับ ตอนนี้ขบวนของแต่ละโรงเรียนก็ได้ทยอยเข้ามาสู่บริเวณงานที่โขงประตูท่าแพ โดยขบวนจากแจ่งสีภูมาถึงเป็นขบวนแรก เราได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของนักเรียนโรงเรียนของเรา ซึ่งทั้งหมดก็รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์เพื่อเมืองเชียงใหม่
รู้สึกไงอะ ก็ดีค่ะ เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยครับ
รู้สึกว่าภูมิใจครับได้มาถือป้ายให้เมืองเชียงใหม่นะครับ
เหนื่อยมากครับ
รู้สึกเหนื่อยมากครับ
ดีใจครับ
อันนี้ดีใจ ขบวนวงโยธวาทิตจากโรงเรียนโกวิทธรรมรงค์เชียงใหม่ นำขบวนรณรงค์ต่อต้านสารเสพติดร่วมกับโรงเรียนสิริมังคลานุสรณ์วรเชษฐ์ ศรีธนาพานิชยการเชียงใหม่ และโรงเรียนธรรมราชศึกษา และที่เห็นต่อหน้านี่คือขบวนจากโรงเรียนกาวิระนะครับ จิตราชิมชิสเตียวัดดอนจันทร์บ้านหนองโค้งและเทศบาลวัดท่าสะต่อยนะครับ ซึ่งแต่ละขบวนนี่ใช้ตัวแทนถือป้ายที่ร่วมกันช่วยโรงเรียนนะครับ แต่ละคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดเหมือนกันนะครับ